งามคักพี่น้องคะเฮากับบ่ฮู้ว่าดอกหยังเนาะ เพื่อนๆท่านไหนทราบบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าเขาคือดอกอะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นค่ะพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ ที่นะคะเนาะพื้นที่ของเราที่มีเนาะ พี่น้องคะมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกหยังบ่นี่ เนี่ยเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องงามหลายพุ่นนะ ค่ะพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ ดอกไม้ที่ เป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับดอกเบญจมาศนะคะเนาะ แต่ก่อนในถนนเส้นนี้นะคะนี่เนาะ อันนี้ก็อยู่ริมถนนนะคะ ทุกคนไว้มากๆเลยค่ะชอบมากเลยสีม่วง อ่อนๆนะคะ น่าจะเอาได้อยู่นะคะเนาะนี่เนาะดอกที่แก่แล้วลองลองไปขยายพันธุ์ดูเพราะว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนคะดูได้เลยนะคะ สวยดอกไม้ที่ เป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับดอกเบญจมาศนะคะเนาะ แต่ก่อนในถนนเส้นนี้นะคะนี่เนาะ อันนี้ก็อยู่ริมถนนนะคะ ทุกคนที่นะคะเนาะพื้นที่ของเราที่มีเนาะ น่าจะเอาได้อยู่นะคะเนาะนี่เนาะดอกที่แก่แล้วลองลองไปขยายพันธุ์ดูเพราะว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนคะดูได้เลยนะคะ สวยใบเล็กๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะดอกก็ดอกสวยน่ารักดอกเล็กๆหยักๆเลยนะคะเนาะ สวยเพื่อนๆชม นี่เลยนะคะเต็มเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอก ถ้าเขามีดอกที่ว่า น่า ออก ใบออกทรงหยักๆนะคะทุกคนคะหน่วยงานที่มาพัฒนาชุมชนแล้วก็จะนำมาปลูกและเลาะริมถนนนะคะเนาะและเลาะริมถนนนี่ถนนเส้นนี้นะคะของถ้าท่านไหนทราบว่า <coughs> เขา <coughs> เขาคือดอกอะไรก็ ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ สวยงามมากๆหน่วยงานที่มาพัฒนาชุมชนแล้วก็จะนำมาปลูกและเลาะริมถนนนะคะเนาะและเลาะริมถนนนี่ถนนเส้นนี้นะคะของหน่วยงานที่มาพัฒนาชุมชนแล้วก็จะนำมาปลูกและเลาะริมถนนนะคะเนาะและเลาะริมถนนนี่ถนนเส้นนี้นะคะของค้าพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ เขานะคะเนาะ เป็นสีม่วงแล้วก็ช่อกลีบแบบนี้สวยๆเลยนะคะเนาะ ช่อกลีบเล็กๆคล้ายๆกับคล้ายกับดอกเบญจมาศนะคะ ก็ ดอกสวยมากๆเลยนะคะดอกสีม่วงนะคะนี่เขานะคะเนาะ เป็นสีม่วงแล้วก็ช่อกลีบแบบนี้สวยๆเลยนะคะเนาะ ช่อกลีบเล็กๆคล้ายๆกับคล้ายกับดอกเบญจมาศนะคะ ให้เพื่อนๆชม นี่เลยนะคะเต็มเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอก ถ้าเขามีดอกที่ว่า น่า พี่น้องคะมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกหยังบ่นี่ เนี่ยเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องงามหลายพุ่นนะ อาจจะนำไปทำขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วก็ไปปลูกไว้ตามแนวรั้วนะคะเนาะน่าจะสวยตามพื้นที่ตำบลนาคู่นะคะเนาะนี่เลยค่ะ สวยค่ะทุกคนค่ะสวยมากๆเลยเนาะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมนะคะไว้มากๆเลยค่ะชอบมากเลยสีม่วง อ่อนๆนะคะ จะนำไปทำขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วก็ไปปลูกไว้ตามแนวรั้วนะคะเนาะน่าจะสวยตามเพื่อนเพื่อนๆชม นี่เลยนะคะเต็มเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอก ถ้าเขามีดอกที่ว่า น่า นี่ดอกสีม่วงสวยนะคะใกล้หมดเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ เห็นนะคะทุกคนคะนี่ เขานะคะเนาะ เป็นสีม่วงแล้วก็ช่อกลีบแบบนี้สวยๆเลยนะคะเนาะ ช่อกลีบเล็กๆคล้ายๆกับคล้ายกับดอกเบญจมาศนะคะ ใบเล็กๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะดอกก็ดอกสวยน่ารักดอกเล็กๆหยักๆเลยนะคะเนาะ สวยงามมากๆเลยดอกเขามีความนิ่มนะคะเนาะพอเราสัมผัสสัมผัสจะรู้สึกว่านิ่มๆนะคะเนาะสวยค่ะ ดูนะคะแต่ถ้าท่านไหนทราบว่า <coughs> เขา <coughs> เขาคือดอกอะไรก็ ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกสวยดอกไม้ที่สวยน่ารักเลยนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบ ออก อ่าใบออกทรงหยักๆนะคะทุกคนคะ พี่น้องคะมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกหยังบ่นี่ เนี่ยเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องงามหลายพุ่นนะ ดอกไม้ที่ อ่าเป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับดอกเบญจมาศนะคะเนาะ แต่ก่อนในถนนเส้นนี้นะคะนี่เนาะ อันนี้ก็อยู่ริมถนนนะคะทุกคนถ้าท่านไหนทราบว่า <coughs> เขา <coughs> เขาคือดอกอะไรก็ ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ สวยงามมากๆเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนคะ ก็ อยากจะบอกว่า ดอกของเขาใบเล็กๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะดอกก็ดอกสวยน่ารักดอกเล็กๆหยักๆเลยนะคะเนาะ สวยค่ะพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ เขตตำบลนาคู่นะคะเนาะนี่เลยค่ะสวยค่ะทุกคนค่ะสวยมากๆเลยเนาะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ที่นะคะเนาะพื้นที่ของเราที่มีเนาะ เขตตำบลนาคู่นะคะเนาะนี่เลยค่ะสวยค่ะทุกคนค่ะสวยมากๆเลยเนาะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เต็มเลยเป็นเป็นพุ่มใหญ่เป็นช่อใหญ่เลยนะคะเนาะ แต่ก่อนรู้สึกว่าจะมี สวยงามมากๆเลยนะคะ เต็มเลยเป็นเป็นพุ่มใหญ่เป็นช่อใหญ่เลยนะคะเนาะ แต่ก่อนรู้สึกว่าจะมีเขานะคะเนาะ เป็นสีม่วงแล้วก็ช่อกลีบแบบนี้สวยๆเลยนะคะเนาะ ช่อกลีบเล็กๆคล้ายๆกับคล้ายกับดอกเบญจมาศนะคะ ค่ะพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ เขานะคะเนาะ เป็นสีม่วงแล้วก็ช่อกลีบแบบนี้สวยๆเลยนะคะเนาะ ช่อกลีบเล็กๆคล้ายๆกับคล้ายกับดอกเบญจมาศนะคะ ให้เพื่อนๆชม นี่เลยนะคะเต็มเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอก ถ้าเขามีดอกที่ว่า น่างามมากๆเลย ดอกเขามีความนิ่มนะคะเนาะพอเราสัมผัสสัมผัสจะรู้สึกว่านิ่มๆนะคะเนาะสวยค่ะ ดูนะคะจะเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนคะ ก็ อยากจะบอกว่า ดอกของเขา จะเรียกว่า ไว้มากๆเลยค่ะชอบมากเลยสีม่วง อ่อนๆนะคะ งามคักพี่น้องค่ะเฮากับบ่ฮู้ว่าดอกหยังเนาะ เพื่อนๆท่านไหนทราบบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าเขาคือดอกอะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นเพื่อนๆชม นี่เลยนะคะเต็มเลยเนาะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอก ถ้าเขามีดอกที่ว่า น่า น่าจะเอาได้อยู่นะคะเนาะนี่เนาะดอกที่แก่แล้วลองลองไปขยายพันธุ์ดูเพราะว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนคะดูได้เลยนะคะ สวยน่าจะเอาไปปลูกได้นะคะเนาะ ดอกที่ ดอกที่แห้งแล้วดอกที่เขา แก่แล้วน่าจะนำงามมากๆเลย ดอกเขามีความนิ่มนะคะเนาะพอเราสัมผัสสัมผัสจะรู้สึกว่านิ่มๆนะคะเนาะสวยค่ะ ดูนะคะจะ จะเรียกว่า ค่ะพอเราเห็นสวยๆเราก็เลยสะดุดตาเราก็เลยอยากมาชมแล้วก็อยากจะมานำแบ่งปันเพื่อนๆรับชมนะคะ ก็ ดอกสวยมากๆเลยนะคะดอกสีม่วงนะคะนี่ หน่วยงานที่มาพัฒนาชุมชนแล้วก็จะนำมาปลูกและเลาะริมถนนนะคะเนาะและเลาะริมถนนนี่ถนนเส้นนี้นะคะของ สวยงามมากๆเลยนะคะ เต็มเลยเป็นเป็นพุ่มใหญ่เป็นช่อใหญ่เลยนะคะเนาะ แต่ก่อนรู้สึกว่าจะมี พี่น้องคะมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกหยังบ่นี่ เนี่ยเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องงามหลายพุ่นนะ พี่น้องคะมาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกหยังบ่นี่ เนี่ยเพิ่นเอิ้นดอกหยังพี่น้องงามหลายพุ่นนะ ใบเล็กๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะดอกก็ดอกสวยน่ารักดอกเล็กๆหยักๆเลยนะคะเนาะ สวย อ่า